เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง SIBPER Black นะครับผม แล้วตอนนี้เราอยู่กับเกม Blue Archive กันนะครับ ซึ่งผมเล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะครับ ก็ติดปัญหาอยู่อย่างเดียวครับ คือเล่นไม่ผ่านด่านครับ
うん、よし。
ตอนนี้ติดอยู่ด่าน 3/2 นะครับ ซึ่งเลเวลตอนนี้ก็ 19 ครับผมแล้วก็เล่นไปเล่นมาอยู่ดีก็มีเพชร
ほら先生、今日も楽しくいこうぜ。
12,000 ซะอย่างนั้นเลยครับ และในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาทำการเปิดตัวกันนั่นเองครับ นี่ครับ โอเค ซึ่งในวันนี้นะครับ ก็จะมีตัวใหม่มาทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันครับ ไปดูที่ตัวแรกกันเลย ตัวที่ 1 ครับ มีชื่อว่าอิสุนะนะครับ เป็นตำแหน่ง striker นะครับ แล้วก็โจมตีประเภทลึกลับ ไปดูที่ <laughs> ultimate skill กันเลยครับ ultimate skill ของเธอนะครับ เพิ่มความเร็วในการโจมตี 52% เลยนะครับ จากนั้น skill พื้นฐานครับ ปาระเบิดนะครับ ความแรง 845% ครับ แล้วก็จะมี skill ติดตัวคือ ความเสียหาย cri บวก 26.6% นะครับ แล้วก็ skill รอง เมื่อใช้ ulti นะครับ จะเพิ่มความโจมตี 38% ด้วยกันครับ ไปดูตัวที่ 2 ที่มาพร้อมกับอิสุนะกันเลยครับ ตัวที่ 2 นะครับ เป็นประเภท special นะครับ ชื่อว่าชิซุโกะนั่นเองครับ เป็นประเภทลึกลับนะครับ โจมตีลึกลับเหมือนกัน แล้วก็ไปดูที่ Ultimate Skill ครับ เพิ่มความแม่นยำ 21% ครับ กับฝ่ายเราในรัศมีนะฮะ แล้วก็ทำบังเกอร์นะครับ ตาม HP ของเธอ 46.8% ครับ skill พื้นฐานครับ สร้างความเสียหาย 340% กับศัตรู 1 เป้าหมายครับ แล้วก็ลดพลังโจมตีของฝ่ายตรงข้ามด้วยนะ จากนั้นครับ เพิ่มความแม่นยำ 26% ด้วยกันครับ และถ้าเป็น 3 ดาวจะเพิ่มคินะครับ ให้ฝ่ายเรา 17% ด้วยกันครับผม โอเคครับ ก็ในตู้นี้นะครับ ก็จะเพิ่ม rate ทั้ง 2 ตัวเลยครับ ทั้งอิซุนะและก็ชิซุโกะนะครับ ผมจะบอกเลยว่า 12,000 เพชร ถ้าผมไม่ได้ทั้ง 2 ตัว ผมจะไม่หยุดครับ เพราะว่าผมเปิดได้ 10 roll ใช่ไหม 10 roll ก็น่าจะได้การันตีแล้วนะครับ หรือเปล่าไปดูอัตราได้รับกันก่อนดีกว่าครับ อิซุโนะนะครับ เอ้ย อิซุนะนะครับ อัตรา rate นะครับ 0.7% ครับ แล้วก็ 2 ดาว อ่ะ ชิซุโกะนะครับ 3% ครับ ผมว่าชิซุโกะนี้ได้แน่ๆครับ เผลอๆอัพ 3 ดาวด้วยนะ น่าจะใช่นะครับ โอเค ไปเปิดที่ roll แรกกันเลยครับ Let's go มาฮึบอันนี้ผมยังไม่รู้นะครับว่าถ้าเป็นยังไงมันถึงได้ตัวม่วงนะครับอ่านว่าลายเซ็นของชื่อช่องไปเลยครับ โอเค ไม่มีเลย
本の中の物語のように
<laughs> ไปลุ้นที่ตัวทองกันเลยครับ
私たちの物語が始まり
อ๋อ
ます。
อันนี้เราไม่บอกชื่อเลยเหรอ ไม่มีนะครับ ไม่มี โอเค ผมขอไปดูหน้าน้องชิซุโกะก่อนนะครับ โอเค แต่งชุด maid นะครับ บวกความเป็นญี่ปุ่นเข้าไป โอเคครับ ไปครับตัวที่ 2 มา 2,400 เพชรเข้าไปแล้วครับ โอกาส 0.7% จะมาไหมครับ rate นี้ ฮึบ โอ้โห ไม่ต้องลุ้นกันเลย เปิดซะไวเลยเกมนี้
説明や解説が必要
โอเคครับ skip ไปเลยฮะ
なら私に任せてください。
ด้วยความรวดเร็วแล้วก็ได้ตัว new มา 2 ตัวด้วยกันครับ แต่ก็ยังไม่ใช่ตัวที่เราตามหานะครับ ไปดูกันตัวต่อไปเลยครับ กดเพิ่มอีกครั้ง ไปเลย มาไหมฮะ รอบนี้ 10 ตัวด้วยกัน ฟึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแสง แสง แสงอย่างนี้ ใช่ปะใช่ปะมันดูแตกต่างกับซองตัวอื่นครับ นั่นไง โอ้โห
ご主人様と一緒に
มาฮะ มาลุ้นกันครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับ skip ไปเลยครับ
楽しい一日を始めちゃおう。
เฮ้ย อย่าบอกนะ ญี่ปุ่นอย่างนี้ ญี่ปุ่น ตู้ rate วะ
いざ参上です。先生の、いえ、主殿のお呼びを受けて
3 โลก็พอ เฮ้ยมาเป็นแพ็ค
走ってまいりました。
โอ้โห
ニンニン。
อะไรจะสุดขนาดนั้น โอ้โห เพิ่งเปิดไปเท่าไหร่เองครับ ขอไปดูก่อนนะฮะ เพิ่งเปิดไปทั้งหมด 3 ครั้งครับ ใช้เพชรทุยใช้เพชรไปทั้งทุยใช้เพชรไปทั้งหมด 3,600 เพชรครับ ก็ได้มาทั้ง 2 ตัวพร้อมกันเลยครับ ขอไปดูหน้าตาน้องในทีมก่อนดีกว่าครับ
ほら先生、今日も楽しくいこうぜ。
แย่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ striker ตัวนี้ครับ อิซุนะนะครับ สุดยอดจริงครับ ต่อไปครับอีกตัวหนึ่ง special นะครับ นี่ครับ ชิซุโกะ โอเค โอเค ผมว่าชิซุโกะนะครับ ผมอยากอัพเป็นเวล3อ่ะ เพิ่มฝ่ายคีให้เรา 9% นะครับ ฝ่ายเรา ทำยังไงถึงอัพอ่ะ ผมไม่เคยอัพด้วยดิ ต้องได้ตัวซ้ำอ่ะที่รู้ 80 ตั๋ว 80 เศษนะครับ ก็เดี๋ยวขอไปเช็คก่อนครับว่าตัวหนึ่งเราจะได้กี่เศษนะครับ
よう先生、
ก็ไปเปิดกันเลยครับ
遅かったじゃん。
มา โหลที่ 4 ครับ อ๋อ โอเค ผมรู้แล้วว่าทำยังไงนะครับ <laughs> ถ้าเป็นอย่างนี้คือสีฟ้าแน่นอนใช่ไหม โอ้โห สีทองตัวเดียวด้วยโอเคโอเค
ご主人様と一緒に
เหมือนว่า
楽しい一日を始めちゃおう。
ดวงที่ใช้ไปหมดแล้วนะครับโอ้นี่ยิ่งเป็นตัวนิวด้วย ผมก็ไม่รู้ว่าจะได้กี่เศษนะครับ ถ้าได้ตัวซ้ำไปกันต่อที่โลที่ 5 ครับ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน มาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย มาอีกแล้วเหรอ ไม่พักกันหน่อยเหรอ อย่าบอกแล้วมาตัวที่สองอ่ะ เฮ้ย
自警団任務の延長ですね。
เฮ้ย เฮ้ย จริงปะเนี่ย ญี่ปุ่นป่ะ โอ้ ไม่ใช่ โอเค แต่โอเค แต่ก็ดีครับ ดีก็ดี โอเคครับ โอเค โอเค
あはは、
<laughs>
至らない私ですが、
อิฟูมุนะครับตำแหน่ง striker นะครับ
よろしくお願いします。
บทบาท แล้วก็จะได้ทั้งหมด 10 เศษครับ ฮะ 10 หรือ 5 10 อ๋อ 5 โอ้โห กว่าจะ 3 ดาวนี่ยากมากนะ ถ้าอย่างนั้นน่ะ คือกว่าจะ 3 ดาวผมต้องเปิดทั้งหมด กี่ตัว 80 หาร 5 ใช่ครับ 16 โอเค ผมต้องสุ่มให้ได้ 16 ตัว ซึ่งโอกาสเป็นไปนี่น้อยมากๆครับ โอเค ผมว่าผมก็พึงพอใจแล้วนะ ที่ได้มาทั้ง 2 ตัวเลยครับ เพราะว่าถ้าจะอัพเป็น 3 ดาวผมว่าเพชรไม่พอแน่นอนเลยครับ
よう先生、
<laughs> โอเค ได้เท่านี้ก็พอใจแล้วนะครับ
遅かったじゃん。
ก็เดี๋ยวจะไปอัพเวลแล้วก็ใส่ของให้น้องกันนะครับผม
これもまた主殿からのご恩の一つですね。成長しました。
โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นไปตามที่คาดหวังจริงๆครับ แล้วก็เพชรก็เหลือด้วย เอาไว้สำหรับตู้เลทต่อไปแล้วกันนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe กันเยอะๆนะครับ เป้าหมายก่อนสิ้นปีนี้นะครับ ผมขอแค่ 100 Subscribe เท่านั้นเองครับ อีกประมาณ 31 คน ก็ยังไงฝากกันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า See you!